ค่ะพี่เตี๋ยวแถมนิดนึงประเทศจีนเพราะว่าได้ข่าวว่าจะมีฟรีซ่าอิไม่ใช่ฟรีซ่าวีซ่า
ค่ะ ฟรี ฟรีฟรีวีซ่าลิ้นพันกันนิดนึงนะคะ ก็
ค่ะ
วันที่เอ่อวันที่หนึ่งมีนานะคะก็คือทางเมืองจีนเนี่ยเขาจะฟรีวีซ่าก็คือคนไทยสามารถไปเที่ยวเมืองจีนโดยไม่ต้องยื่นวีซ่าสบายเลยนะคะแค่มีพาสปอร์ตเล่มเดียวนะคะที่ไม่หมดอายุนะ <laughs> พาสปอร์ตก็เดินทางได้แล้วนะคะพอดีต้อนรับปิดเทอมพอดีเลยนะคะประมาณเดือนมีนาคมเมษายนนี้นะคะก็ไปเที่ยวกันได้เอ่อที่เมืองจีนเนี่ยก็จะแนะนำสองที่แล้วกันเนาะค่ะก็จะเป็น
ค่ะ ได้ค่ะ
ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นที่ Universal Studio ที่ปักกิ่งนะคะทั้งสองเมืองเนี้ยก็คือเอ่ออยู่ห่างกันนะคะแต่สามารถไปเที่ยวพร้อมกันได้
ค่ะ อ
นะคะถ้าถ้าใครมีเวลาน้อยเนี่ยก็สามารถไปครั้งเดียวเนี่ยก็คือเที่ยวทั้งที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ปักกิ่งพร้อมกันทั้งสองสวนสนุกได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาไม่เยอะนะคะหรือว่าอยากเที่ยวแบบว่าเจาะลึกนิดนึงก็แยกเที่ยวทริปแรกอาจจะไปเซี่ยงไฮ้ก่อนทริปที่สองค่อยไปปักกิ่งนะคะเอ่อที่ปักกิ่งเนี่ย
ืม ค่ะ
เอ่อ Universal Universal Studio ที่ปักกิ่งนะคะเป็นสวนสนุกของแบรนด์ Universal ใหญ่ที่สุดนะใหญ่ที่สุดในโลกนะคะของที่ปักกิ่งใหญ่มากแล้วก็มีเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเล่นแบบว่าหวาดเสียวเนี่ยถึงสามสิบเจ็ด
อืม ค่ะ โอ้โห
สามสิบเจ็ดเครื่องเล่นเลยคือใหญ่ด้วยเครื่องเล่นเยอะด้วยนะคะแต่ถามว่าในลักษณะของ Universal เขาก็จะมีโซนต่างๆนะคะโซนต่างๆสาวกของการ์ตูนหนังแอนิเมชันต่างๆก็คือมีคล้ายๆกันแต่ว่าที่ปักกิ่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่แล้วก็มีโซนที่เยอะนะคะส่วนที่ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้นะคะดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะเอ่อของที่ดิสนีย์แลนด์ที่อื่นนะคะแต่ว่าที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็คือมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างโซนก็มี
ค่ะ
หกเจ็ด โซนนะคะค่ะ
อืม
แล้วก็โดยรวมของสวนสนุกเนี่ยก็จะมีทั้งเครื่องเล่นมีโซนอาหารมีโซนถ่ายรูปมีโชว์มีพาเลทแล้วก็ของดิสนีย์แลนด์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
ใช่ อืม
ปราสาทเจ้าหญิง
โอ้เอาที่นี่ก็มีเหมือนกันเหรอคะอืม
มันมัน ใช่มีเหมือนกันมันมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของดิสนีย์แลนด์เขาจะมีปราสาทเจ้าหญิงถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยปราสาทเจ้าหญิงก็คือจะอยู่ตรงกลางถนน main เลยทุกคน
ก็คือไปถึงก็คือต้องเห็น
ใช่ต้องเห็นแล้วก็ต้องไปเช็คอินไปถ่ายรูปกันนะคะทั้งสองส่วนทั้งสองสวนสนุกนี้ก็คืออยู่ที่เมืองจีนนะแล้วก็เดินทางก็เอ่ออาจจะไกลกว่าสิงคโปร์ฮ่องกงหรือเวียดนามนิดนึงแต่ก็น่าน่าน่าเป็นเป็นสถานที่ที่น่าสนใจก็แนะนำนะค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีถ่ายรูปกับ character มินนี่มิกกี้เหมือนกัน
ถูกต้องเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นธีมเดียวกันนะคะกับแหละคือทุกที่ของดิสนีย์แลนด์ก็จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้ก็คือรวมค่าบัตรอยู่แล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะรวมแล้วรวมแล้วรวมค่าบัตรเข้าบัตรเข้าเนี่ยเขาจะรวมค่าเครื่องเล่นโดยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม
อ่า
อ่าเลือกเล่นได้เลยค่ะ
วนกี่รอบก็ได้หมด
ได้หมดนะคะถ้ามีเวลาเลยเลยบางท่านเนี่ยเอ่อถ้าเขาไปเนี่ย วันเดียวบางทีมันไม่พอถ้าอยากเล่นทุกทุกแบบว่าทุกเครื่องเล่นเลยหรือเล่นเกือบให้ครบหรือเล่นให้เยอะได้ที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไปพักเพราะว่าดิสนีย์แลนด์เขาจะมีที่เป็นรีสอร์ทอยู่ด้วยไปพักในนั้นแล้วก็เช้ามาใช่
ค่ะ อยู่ในนั้นเลยเหรอโอ้
แล้วก็ถ้าเราซื้อเป็นแบบว่าเอ่อบัตรด้วยรวมที่พักด้วยก็จะถูกลงด้วยอะค่ะ
อื
อืม
ม
ถ้าใครแบบว่าชอบมากๆอะนะก็จะแนะนำให้ไปพักในนั้นค่ะ
ค่ะ อืม พี่เตี่ยวคะที่ปักกิ่งไม่ใช่มีแค่สวนสนุกสวนเดียวแล้วนะตอนนี้กำลังมาแรงสวนสนุกป๊อปแลนด์พี่เตี่ยว
ค่ะ อ๋อค่ะอ๋อป๊อปแลนด์หรือป๊อปมาร์ทนะคะเป็น theme park เป็นสวนสนุกที่ที่จะบอกว่าเอ่อเปิดแห่งแรกของโลกนะนะคะ ที่ปักกิ่งเนี่ยเขาเปิดเอาใจสาวกคนที่ชอบสะสม
อืม
สะสมตุ๊กตาตุ๊กตุนตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งตัวการ์ตูนหรือตุ๊กตาพวกเนี้ยเอ่อจะได้รับการออกแบบโดยศิลปินดังๆทั่วโลกนะคะจะมีทั้งญี่ปุ่นทั้งทางยุโรปของคนไทยก็มีนะคะ
ค่ะ
ค่ะของคนไทยก็จะเป็นมอลลี่นะคะเป็นคลายเบบี้
อื ม
เนี่ยต้องทำท่านี้ด้วยเป็น Crybaby ใช่ค่ะออกแบบโดยศิลปินคนไทยก็
ต้องอย่างนี้ด้วย
เอ่อตัว Crybaby เนี่ยเขาก็จะมีหลายเวอร์ชันนะคะเอ่อแล้วก็เป็นที่นิยมด้วยนะที่คนที่สะสมเนี่ยก็ต้องมีเวอร์ชั่นของของมอลลี่ที่เขาออกแบบนี้ด้วยคนที่ไปเที่ยวที่เอ่อสวนสนุกนี้หรือป๊อปแลนด์หรือป๊อปมาร์ทเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะต้องเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ชอบสะสมแล้วก็จะได้ไปดูของจริงในสวนสนุกซึ่งจะเป็นตัวใหญ่กว่าตัวที่สะสมอยู่นะคะเพิ่งเปิด
อืมคล้ายๆกับช็อกโกแลตวิวบ้านเราประมาณนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ประมาณนั้นเลยเพิ่งเปิดเลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจก็ต้องรีบไปเลย
อืม แต่ไม่มีเครื่องเล่นหวาดเสียวใช่ไหมคะเป็นแบบว่า
ไม่มีค่ะ จะเป็น
ตะมุตะมิถ่ายรูป
ถูกต้องถ่ายรูปเช็คอินนะคะแล้วก็มีโซนอาหารโซนช้อปปิ้งอะไรปกติค่ะ
ค่ะ เหมาะกับแบบ
สาวๆหรือแค่
สาวๆเน้นถ่ายรูปไม่เหมาะกับพวกอเวนเจอร์ไม่มี
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีแบบฮีโร่อะไรประมาณนั้นนะคะออกแนวตะมุตะมิ
<laughs> ค่ะ อือหือ
อย่างเรา
อุ๊ย <laughs> เรียบร้อยก็เรานี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่เตี่ยวคะสภาพอากาศช่วงปิดเทอมมีนาเมษาไม่เกินพฤษภา
ที่จะไปเดินทางไปท่องเที่ยวสวนสนุกตางๆใช่ไหมคะค่ะงั้นเริ่มจากจีนเลยนะคะจีนก็เป็นช่วงจริงๆแล้วทั้งจะเป็นจีนเซี่ยงไฮ้หรือปักกิ่งเนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูอ่าจะเข้าสปริงนะคะอ่าก็คือช่วงมีนาเมษาเนี่ยอากาศก็จะอุ่นขึ้นละแต่อย่างถ้าช่วงเนี้ยคือหนาวเลยเลขตัวเดียวช่วงมีนาเมษาก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้านะคะอากาศเย็นสบายเที่ยวแบบไม่ทรมาน
อ่าทริปซัม่เมอร์ใช่ค่ะ อืม ค่ะ โอเค
นะคะ แล้วก็เอ่อเวียดนามเวียดนามนะคะเวียดนามจะเป็นทั้งที่ดานังเวียดนามกลางหรือว่ายาจางเวียดนามใต้นะคะอากาศก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาไม่เกินนี้นะคะไม่หนาวไม่หนาวไม่ร้อนกำลังดีนะคะคือไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวและ
อืม
ไม่ต้องขนกระเป๋าไปเยอะนะคะแล้วก็ส่วนสิงคโปร์กับฮ่องกงเนี่ยก็ใกล้ๆบ้านเราเลยนะคะแต่อากาศของคือด้วยสิงคโปร์กับฮ่องกงเนี่ยเขาเป็นเกาะเขาก็จะมีลมทะเลแล้วก็อากาศเขาก็จะชัดเจนไม่เหมือนเมืองไทยเนาะค่ะสิงคโปร์กับฮ่องกงเนี่ยก็อากาศจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าไม่เกินยี่สิบห้าองศาค่ะก็เหมาะกับการท่องเที่ยวทางครอบครัวนะคะเอ่ออยากให้ทุกท่านเนี่ยเอ่อ ไปไปเที่ยวนะคะเดินทางไปเที่ยวที่อย่าอย่าคิดว่าเส้นทางพวกนี้มีแต่สวนสนุกนะ
ค่ะ
นะคะทุกที่ที่เรานำเสนอไปให้เนี่ยมีมีในส่วนของเอ่อสถานที่อื่นๆนะคะสามารถไปท่องเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไปครั้งเดียวไปกับครอบครัวเอ่อก็เรียนเชิญให้ทุกคนเอ่อเลือกเลือกได้เลยเนาะจะอยากไปเส้นทางไหนเลือกได้เลยแล้วก็สอบถามกันมาได้
ได้ค่ะ
นะคะผ่านรายการนี้
ได้
อ่าค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่เตี๋ยวมากเลยนะคะที่มาเมาท์มอยทริปซัมเมอร์กับเราในครั้งนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสั่นกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับรายการ ซีซ่าพาเมาค่ะ
มามาค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ